บินมาโคราชและตามไปต่อที่เชียงรายตอนนี้เป็นไงบ้างได้ข่าวว่าเธอไม่สบายเธอบอกโอเคมาก เห็นเธอดูเจ็บจนเจียนตายกับเขาเป็นไงบ้างเห็นเธอโดนหลอกจนเป็นควายเอ้ยพูดอะไรไม่ฟังจะพูดกี่ครั้งก็แบบเดิมเธอเคยพูดว่าเธอจะไปแต่ว่าสุดท้ายก็แบบเดิมใช้ชีวิตตั้งนานไม่เคยเจอใครที่แบบเธอตอนที่เธอกำลังจะไปไม่เคยเจอใครพูดแบบเธอผมก็พลวันมันก็ได้แต่แอบเติมตอนที่เธอกำลังจะไปตัวผมก็ได้แต่แอบเธอเรามันคงไม่รวยแต่คงไม่ชอบมันแบบเดิมใช้ชีวิตกันมาตั้งนานไม่เคยเจอใครที่แบบบินมาโคราชและตามไปต่อที่เชียงรายตอนนี้เป็นไงบ้างได้ข่าวว่าเธอไม่สบายเธอบอกโอเคมากเห็นเธอดูเจ็บจนเจียนตายกับเขาเป็นไงบ้างเห็นเธอโดนหลอกจนเป็นควาย
ก็ไม่ชอบให้รู้ แต่วันอยู่และเธอก็คงไม่รู้มีแค่เธอคนเดียว และฉันก็รู้ว่าเธอเป็นคนเจ้า